อารมณ์ครับผม
หมูได้
บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
อ่ะ
ครับวันนี้มี
ทำไม
ภารกิจเอกดูกล้องผมหน่อย
นายโพธิสวัสดีครับผม
ครับ
นะครับก็
ครับ
โอ้ดูอันเห็นเราไหม
โอเคเห็
เห็นอยู่เนาะ
ครับ
นครบทุกท่าน
นะครับก็
โอเค อือฮึ
ยาใส่หมวกครับ
วันนี้มีข่าวดีเนาะโอ้ไกลยังเลยคันโอ้โอ้โอ้ โอ้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับผม
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกกล้องเลยนะฮะ
ครับ
อ่ะ
มีข่าวดีมาแจ้ง
ครับ
ครับผม
ให้ทราบ อันที่จริง ผมว่าจะแจ้งตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าแล้ว แต่ว่าเนื่องด้วยโอกาสเรา
ครับผม
ไม่นี่สักทีไม่อำนวย
ครับ
ก็เลยมาแจ้งตอนเย็น
ครับ
ครับผม
เป็นข่าวดีนะครับ
อ้าว
มีผู้ใหญ่ใจดี
ครับผม
นะครับ
ครับผม
มอบค่ากับข้าวให้พวกเรา ทั้ง 3
เมตตา
อ๋อ
คน
เนาะเมตตา
ครับผม
นะครับ
ค่ากับข้าวเราเนาะ
แม่ตาให้พวกเราเอาไว้เก็บไว้กินข้าว
ครับผม ครับ
นะครับก็ คนละ500 บาท
โอ้
เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตมอบ
ครับผม
ให้กับ
ขอบคุณครับ
จากผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ที่เมต ครับผู้ใหญ่ใจดีที่เมต
เพิ่นไม่ประสงค์ออกนาม
ครับที่เมตตาค่ากับข้าวของพวกเรานะครับก็
อ๋อครับผม
ครับผม
ขอนะครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็นะครับขอให้สิ่งที่ท่านนะทำแล้วก็ให้พวกเราในวันนี้ก็กลับคืนไปสู่ท่านนะครับนะให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปมากๆกว่าเดิมนะทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้ครอบครัวท่านตัวท่านก็มีความสุขความเจริญในทุกๆทางครับผมขอบคุณมากๆคร
มันก็หล่อนี่วะ ครับผม ครับ
ับ อ่ะ
อ่ะต่อไปก็ของพี่บ่าว
ครับผม
ครับ
เอาไว้ซื้อกับข้าวกินนะ
ครับผม
ครับ
ครับ
ไว้เราไปลุยงาน
ครับผม
ก็
ก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่
ครับผม
ครับผม
ใจดีผมที่ มองเห็นนะครับการทำความดีของพวกเรานะครับผม
ครับ ครับ
ครับผม
ก็พวกเราก็จะ ทำความดีต่อไปนะครับผมก็ขอให้
ครับ
ผู้ใหญ่ใจดีท่านนั้นนะครับผมมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม
ครับ
ยิ่งขึ้นไป
ขอให้ สุขภาพแข็งแรงพร้อมตัวท่านและครอบครัวนะครับผมครับ
ครับ และต่อไปผมใครจะมอบให้ผม
ครับ มาผม
นะคุณมอบให้ผมหน่อย
อ่ะ
ได้อยู่
ครับผม
สุดท้ายก็คือ
ครับผมเป็นนายครับผม
แอนไนครับ
ครับผม
นะครับผม
นี่นะก็
ครับ
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เมตตานะครับ
ครับ
ครับผม
มอบค่ากับข้าวให้พวกเรา
ครับ
ครับผม
นะได้กินอิ่มท้องเนาะ
ผมครับ ครับ
ครับ
พวกเราก็จะตั้งใจทำความดีต่อไปนะครับ
ครับ
คือผู้ใหญ่ที่มอบให้ก็เห็นเราทำความดีก็น่าจะสนับสนุนเราครับ
ครับผม
ครับ
ก็ขอบคุณมากครับผม
ครับ
มากๆ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เราก็
ผม
ครับ
จะทำความดีต่อไปนะครับผม
ครับ
ครับผม
ก็ทำเพื่อผู้ที่ด้อยโอกาสต่อไปนะ
สู้ต่อไป
FC นะครับ
ครับ
ไงต่อ
ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะ
ก็ในอวยพรแบบครั้งเดียวเลย
เอา ให้เอาดู
ครั้งเดียวเลยใช่ไหม
เอาแบบ
ให้มันได้3 นาทีหน่อย
ทีเดียวเลย ทีเดียวเลย
พูดเลย <laughs>
ยังไง <laughs> ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะที่เมตตานะครับ
ครับผมครับครับผม ครับผม
ครับผม
มอบข้าวให้พวกเราเนาะ
ครับ
ขอให้ท่านนะมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับคิดสิ่ง
ครับผม
ครับผม
ไหนก็ขอให้ท่านสมหวังดังปรารถนานะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็ง
ครับผม
สุภาพสุภาพ
แรง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับ
ขอให้ท่านได้คืนร้อยเท่าพันเท่า
ครับผม
ที่ให้มาวันนี้นะครับ
ครับ
ครับผม
ก็ สำหรับผมนะก็ขอบพระคุณมากๆครับ
ครับครับ
ขอบคุณคร
สวัสดีครับ
คือพวก
ับขอบคุณครับผม
เราดีใจเนาะ
นะดีใจ
เห็น
มีกำลังใจ
มี ผู้ใหญ่ดีมองเห็นนะว่าเราทำความดีก็ไม่ได้โดด
อืม
มัน
เดียว
คล้ายๆกับว่า
ครับผม
มันมีกำลังใจ
มันปลื้มปริ่มในใจ
ใช่ไง
มีกำลังใจ
ตอนแรกเราคิดว่าเอาเราบุกกันนะไหม
เราก็ลุยเราก็
ครับผม
ครับ
ไม่ได้คิดอะไรมากหรอก
ครับ
ครับ
เราก็สงสารเด็กๆเนาะ
ใช่นะครับผม
ใช่ครับ
ที่ ไม่มีประตูไม่มีประตูบ้าน
ครับ
ครับผม
ประตูห้อง
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ ผนังฝาบ้านไม่มี
ครับผม
เราก็เลยเห็นว่าเป็นผู้หญิงด้วยทั้งบ้านเลยนะแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นผู้หญิง
อ่า
นะแล้วก็น้องกำลังน่ารัก
ใช่
ครับผม
และอีกอย่างเรายังไม่ได้สัมภาษณ์น้องเลย
ครับ
น้องมีความใฝ่ฝัน
อืม
ครับผม
น้องคนโตอ่ะอยากเป็นตำรวจกับหมอสองอย่างที่เขาคิดเอาไว้อยาก
อ่า อ๋อนะครับ
อืมอืม
เป็น เราก็เลยเฮ้ย อนาคตของชาตินี่หว่า
อืมอืม
อืม
เล็กอีกน้องคนเล็กก็อยากเป็นพยาบาล
อืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็เลย ความคิดของเด็กๆเขาโอเคเลย
ครับผม
อืมอืมอืม
นะครับซึ่ง เราต้องการแบบนี้แหละ
ครับ
เรา เด็กในวันนี้คืออนาคตในวันหน้า
ครับผม
ใช่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ช่วยได้นะครับใน
เต็มที่เราช่วยเต็มที่เท่าที่เราช่วยได้เนาะเท่าที่
ใช่เราก็มีแรงกายแรงใจไปช่วย
ครับผม ครับ
ครับ
นะเราก็ไปลุยช่วยวันนี้นะครับแล้วพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนาะ
ครับ ครับผม
ครับ
กันห้องให้เด็กนอนอย่างล็อกประตูได้พี่ให้ปลอดภัย
อืม
ครับผม
นะครับผม
ครับผม
นะ
อ่ะ
โอเคนะครับ
ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะ
ครับผมครับนะ
นะครับก็ขอ
ครับผมครับ
ครับนะ
ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับผม
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับผมนะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผม
ครับผม
อีกกี้ซียูก็ขออนุญาตขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่นะครับ